สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่า อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วนะพี่นะมีพระบ้านมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยครับผมอ่าวันนี้ผมมีมาประมาณแค่ยี่สิบสี่รายการครับผมวันนี้มีมานิดหน่อยครับผม <laughs> ส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็น พี โอ พี ซี โอ อาร์ เอ็น สองห้าสามสามนะพี่นะหรือว่าแจ้งเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้งสองช่องทางเลยอ่าวันนี้ก็ราคาแตกต่างกันออกไปครับผมแต่ก็ว่าราคาหลักร้อยนะพี่นะอ่าวันนี้ราคาหลักร้อยครับผมแต่ก็แตกต่างกันออกไปนะเดี๋ยวลองเลือกอ่าลองรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะถูกใจตรงไหนชอบใจตรงไหนก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมอ่าโทรปิดก่อนได้ก่อนเนาะพี่เนาะอ่าตามอ่ากติกาเราครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยก็จะเป็นพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนออกวัดอ่า อะไรนะ ออกวัดสารนาถ ระยองครับผมออกวัดสารนาถรู้สึกว่าจะเป็นปีประมาณพศหนึ่งหกนะครับผมนี่เจ้าของเลี่ยม คือได้ไปก็คือไม่ต้องไปเลี่ยมใหม่แล้วนะนี่เจ้าของเขาเลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดีเลยนะครับนี่ดูเนื้อหามวลสารนะครับผมเป็นพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะครับออกวัดสารนาถระยองนะครับผม นี่ นะครับ อ่าถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยครับผมหรือว่าถูกใจตรงไหนชอบใจตรงไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมนี่ มาดูยันคมๆแบบนี้เลยนะครับนี่ข้างหลังก็จะมีคลิปปิ้นแบบนี้นะเห็นไหมนะ มีการกดพิมพ์แบบนี้นะครับ นี่นะครับเนี่ยเห็นไหม ดู คมๆแบบนี้เลยนะแล้วก็ดูเนื้อหามวลสารนะครับผมนี่ นะ เนี่ย อ่าไล่ให้ดูเลยนะครับสำหรับวันนี้ได้พระสวยๆมาหลายองค์วันนี้ค่อยๆรับชมกันดูครับผมนี่ มีน้อยแต่ก็เน้นคุณภาพครับผมวันนี้เน้นคุณภาพมาให้ สวยๆทุกองค์เลยนี่ นี่เห็นไหม นี่ แต่เจ้าของเขาเลี่ยม ไม่รู้ว่าเขาสั่งเลี่ยมรองโฟมแบบนี้หรือเปล่านั่นเห็นไหมเนี่ยเขาจะรองโฟมแบบนี้ไว้เนี่ย นี่ องค์นี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมอ่ารายการที่หนึ่งนะขอสี่ร้อยห้าสิบบาทครับผมนี่ พระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนออกวัดสารนาถปีหนึ่งหกครับผมระยองนะครับผมนี่ นี่ นี่ครับ ขอสี่ร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่หนึ่งนะ ต่อไปเป็นรายการที่สอง รายการที่สองนี่นานแล้วไม่ได้เจอนะครับนี่เจ้าของก็ใส่ตลับแบบนี้มาให้เลยนะครับผมนี่ นี่ แต่ผมไม่รู้เป็นเกี้ยวอะไรนะอันนี้ก็ลองลองพิจารณาดูครับผมได้มาแบบนี้ก็แบ่งปันแบบนี้เลยเดี๋ยวผมแกะให้ดูองค์นี้นะ เดี๋ยวไม่ได้แกะเหมือนกันเห็นสวยก็จัดมาเลยนะครับผมยังไม่ทันได้แกะดูเลย เจ้าของก็ใส่ตลับปิดด้านหลังไว้อย่างดีเลย นี่เห็นไหม เนี่ยดูดิ ใส่แต่อันนี้ก็ ลองลองพิจารณาดูครับผมอันเนี้ยผมไม่รู้จริงนะว่าเป็นเที่ยวอะไรแต่เห็นสวยนะครับเนี่ย เนี่ย นะครับ เนี่ยเผื่อพี่ท่านใดชื่นชอบครับผม นี่ นี่นะครับ นี่ นี่ครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะพี่นะเห็นไหม ดูดิ เนี่ย นี่ครับ เนี่ยลองดูกันก่อนนะผมนี่สำหรับองค์นี้ก็ เดี๋ยวผมวัดฐานให้แป๊บนึงนะครับฐานก็อยู่ประมาณเซนครึ่งความสูงก็ประมาณ สองเซนครึ่งอ่าผมขอสำหรับองค์นี้นะผมขอหกร้อยบาทครับผมขอหกร้อยบาทนะรายการที่สองนะครับผมขอหกร้อยบาท ต่อไปเป็นหมายเลขสามครับผมอ่าหมายเลขสามก็เป็นพระกิ่ง อ่าพระกิ่งอาจาโลครับผมองค์นี้พระกิ่งอาจาโลพร้อมตอกเลขโค้ดนะพี่นะ นี่ นี่ครับ นี่องค์นี้หมายเลขสามนะครับผม นี่ นี่ครับ นี่พระกิ่งอาจาโลครับผม นี่นะ นี่ครับ นี่ นี่กิ่งยังดังเลยนะครับนี่ องค์นี้ หมายเลขสามนะ หมายเลขสามผมขอสี่ร้อยบาทครับผม พระกิ่งขอสี่ร้อยบาท ต่อไปเป็นหมายเลขสี่หมายเลขสี่เป็นปิดตาอาปู่ไข่วัดเชิงเลน นี่ครับ ปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลน นี่ องค์นี้หมายเลข สี่นะครับผมนี่ นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลขสี่นะครับผม นี่ครับ นี่ปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนครับผมนี่ หมายเลขสี่นะพี่นะหมายเลขสี่นี่ผมขอสี่ร้อยบาทครับผมขอสี่ร้อยบาท ต่อไปเป็นหมายเลขห้า หมายเลขห้าก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรอ่ารู้สึกว่าจะเป็นรุ่น อะไรตุ้มหูยายซิมเหรอเนี่ย นะครับ นะครับ หมายเลขห้านะครับผมองค์นี้ นี่ นะครับ นี่ องค์นี้หมายเลขห้านะครับนี่ นี่ ขอสามร้อยบาทครับผมหมายเลขห้านะ ต่อไปเป็นปิดตา ปิดตาหมายเลขหก นี่เป็นเนื้อออกโซนเมกะพัดนะครับผมเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวผมแกะเลยแป๊บหนึ่ง นะครับอันนี้เขาใส่ไว้เฉยๆนะเนี่ยเนี่ยเขาใส่อย่างนี้ไว้เฉยๆเลย เดี๋ยวค่อยใส่กรอบคืนไปให้ทีหลังนะครับ องค์นี้หมายเลขหกนะครับผม นี่ครับ นี่ หมายเลขหกนี้ขอสามร้อยบาทครับผมขอสามร้อยบาทนะหมายเลขหก ต่อไปเป็นหมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดนี่ก็เป็น หนุมานหักศรหลวงพ่อกลวยนะพี่นะเป็นเนื้อดินนะครับผมจะมีรู้สึกว่าจะมีสองเนื้อจะเป็นเนื้อตะกั่วกับเนื้อดินนะอันนี้จะเป็นเนื้อดิน นี่ครับ เป็นหนุมานหักศรนะครับ นี่หลวงพ่อกลวยนะครับผม นี่นี่จะเป็นเนื้อดินนะ นี่ นะครับ นี่ นี่ครับ นี่เป็นหนุมานหักศร นะครับหลวงพ่อกลวยนะพี่นะนี่ นี่ นี่ครับ นี่องค์นี้หมายเลขเจ็ดนะครับหมายเลขเจ็ดนี่ผมขอสี่ร้อยบาทครับผมขอสี่ร้อยบาทหมายเลขเจ็ด ต่อไปเป็นพระกิ่งหมายเลขแปดครับผม นี่เลี่ยมเก่าๆมาแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นกิ่งบกลนะพี่นะ เนี่ย นะครับ องค์นี้หมายเลขแปดนะครับผม นี่ นี่ครับ นี่เลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะนี่ครับ นี่องค์นี้หมายเลขแปดนะนี่ กิ่งดังมากเลยนะครับผมนี่ หมายเลขแปดนะครับนี่ขอ อ่าองค์นี้หมายเลขแปดนี่ผมขอสามละบาทนะครับนี่พระกิ่ง ขอสามละบาทหมายเลขแปด ต่อไปเป็นหมายเลขเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อจงครับผมวัดหน้าต่างนอกนี่ เหรียญพ่อจงวัดอ่าวัดหน้าต่างนอกหมายเลขเก้าครับผมนี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่องค์นี้หมายเลขเก้านะครับผม นี่ครับ นี่ หมายเลขเก้านี้ผมขอ สามละบาทครับผมขอสามละบาทหมายเลขเก้า ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญหมายเลขสิบ นะครับ เหรียญพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญครับผม นี่ หมายเลขสิบนะครับผมนี่เหรียญนี้ นี่ครับ องค์นี้หมายเลขสิบนะครับผมนี่ นี่หลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญผมขอสามร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขสิบเอ็ดครับผม รูปหล่อพ่อเงินหมายเลข สิบเอ็ด นะครับ นี่ครับนี่องค์นี้หมายเลขสิบเอ็ดนี้ขอสามร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบเอ็ดนะขอสามร้อยบาท ต่อไปเป็นหนุมานหมายเลขสิบสอง นี่ผมไม่ทราบที่นะ แต่ได้สวยนี่ดูดิ นะครับสวยเลยนะ เนี่ย นะครับหมายเลขสิบสองนะครับผมเนี่ยดูดิ เนี่ยหนุมาน ผมไม่ทราบว่าของที่ไหนนะครับอันเนี้ย เนี่ย เหมือนเขาจะมีอุดอะไรไหมข้างในเนี่ย เฮ้ยผมไม่ทราบจริงนะครับผมเนี่ย แล้วเขาผมได้เป็นเลี่ยมไอ้ผมได้เป็นแหนบมาแบบนี้เลยนะ ให้ไปแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยดูดิ สวยเลยนะครับผมเนี่ย เนี่ย นะครับ เนี่ยเป็นหนุมานนะครับผมนี่ ขอสามร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบสองนะผมขอสามร้อยบาท ต่อไปเป็นพระกิ่งหมายเลขสิบสาม องค์นี้จะเป็นพระกิ่งอ่าหนึ่งร้อยปีสมเด็จพระญาณสังวรนะครับผม นี่ นะองค์นี้เดี๋ยวแกะออกมาเลยองค์นี้สวย องค์นี้สวยครับผมหมายเลขสิบสามนะ ว่าองค์นี้สวยอ่ะ ลองดูกันก่อนนะครับเผื่อถูกใจใครนะครับไหนดูดิ เนี่ย นี่ครับ องค์เนี้ยหมายเลขสิบสามนะครับผมนี่ดูดิ นี่ เนี่ยแล้วดูเสียงกิ่งโอ้โห ดังกังวานเลยนะครับผม นี่ ดูเม็ดพระศกนะครับผมเนี่ยเห็นไหม เขาตอกลงไปเป็นเม็ดๆเลยนะครับผมเนี่ย เนี่ย นี่ครับ เนี่ยเป็นหนึ่งร้อยปี สมเด็จพระญาณสังวรนะครับผม นี่ นี่ครับ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลขสิบสามเนี่ยผมขอสามระบาทครับผมขอสามระบาทนะหมายเลขสิบสาม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสี่ก็จะเป็นขุนแผนอ่า นั่งกุมารหลวงพ่อกลวยนะองค์นี้ได้แบบเดิมๆเลยอะ เขาเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังใช้งานแบบเดิมๆเลยดูดิถ้าเลี่ยมแบบเนี้ยเนี่ย เป็นเนื้อโซนผงน้ำมันด้วยนะครับผม เนี่ยดูดิ ได้มาเก่าคลาสสิกแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย ค่อยๆไล่ให้ดูเลยนะครับ เนี่ยดูดิ เก่าคลาสสิกแบบนี้เลยนะนี่ เป็นนั่งกุมารนะครับเนี่ย ด้านหลังยันนะแต่ตรงเนี้ยด้านหลังเนี่ย เนี่ยเขาจะเป็นรอยๆแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ย แต่ด้านหน้าไม่มีนะครับนี่ด้านหน้าไม่มีนะ นี่ให้ดู นะผมว่าไม่มองว่าไม่มีนะ ผมดูให้ก่อน เนี่ยแต่ด้านหน้ามันเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ด้านหน้าไม่มีแต่ด้านหลังเขาจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยคือเดิมๆมาแบบนี้เลย นี่แล้วดูยันเป็นแบบว่าเส้นขนมจีนเลยนะครับ เนี่ยดูดิเห็นไหม ยันนี่เป็นเส้นขนมจีนเลยนะ เนี่ยเด้งๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยดูดิ เนี่ยดูดิหัวม้วนมานี่นะครับผมเนี่ย เนี่ย เนี่ยแล้วเลี่ยมใช้งานจริงๆครับผมนี่ ลายเก่าๆสวยๆมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ นี่อันนี้ของ อันนี้จะมีด้านหลังนิดนึงเนี่ยตรงนี้เนี่ยเนี่ย นะ เนี่ยแต่ด้านหน้าไม่เห็นมีอะไรนะเนี่ย ก็จะมีนะ เดี๋ยวคอยดูกันไปก่อนนะแล้วจะมีนะตรงนี้ ใช่ไหม ไม่เห็นมีอะไรด้านหน้า <laughs> เนี่ยแต่ด้านพลิกด้านหลังมาจะเป็นแบบเนี้ยอันนี้ผมขอแบ่งปันสำหรับพี่ๆท่านใดที่รับได้เนาะพี่เนาะอันนี้ด้านหลังก็จะเป็นอันนี้อย่างนี้นะแต่คือ หายากอะครับผมเรียกว่าหายากเนาะ อ่าองค์นี้หมายเลขสิบสี่อ่าขอแบ่งปันครับผมขอที่สี่ร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบสี่นะขอสี่ร้อยบาท นี่ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบห้า สิบห้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะจะเป็นรุ่นสร้างอุโบสถหลังใหม่นะครับผมนี่ นี่พร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรลงยา หมายเลขสิบห้านะครับผมนี่ นี่ครับ นี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรลงยานะครับ หมายเลขสิบห้า นะครับ เนี่ยแป๊บนึงนะ ผมยังไม่ได้แกะดูด้านหลังเลยอันนี้ แป๊บนึงนะครับ นะครับด้านหลังเขาจะเป็นแบบนี้ นะครับ ผิวจะออกลุ้งๆเลยนะครับผมเนี่ย มา ผิวเขาจะออกลุ้งๆแบบนี้เลย นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรลงยาแบบนี้นะ นี่ครับ อ่าองค์นี้หมายเลขสิบห้า สิบห้านี่ผมขอสามร้อยบาทครับผมขอสามร้อยบาทนะหมายเลขสิบห้า ต่อไปเป็นหมายเลขสิบหก สิบหกนี้จะเป็นขุนแผน ไม่ทราบที่แต่คือเป็นเนื้อ เป็นเนื้ออะไรทองเหลืองเหรอ เนี่ยดูดิ ผมกลัวว่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองหรือเปล่านะครับเพราะว่า หนักอ่ะเนี่ยหนักมากแล้วด้านหลังมีรอยจานนะ เนี่ยดูดิ ดูผิวพรรณวันนะ จะเป็นทองเหลืองหรือเปล่านะครับเนี่ย เนี่ย แล้วด้านหลังมีรอยจานแบบนี้นะครับ เนี่ย นี่ มา มีรอยจานแบบนี้นะครับ เป็นขุนแผน แต่ผมไม่ทราบที่นะ เนี่ย จะเป็นทองเหลืองหรือเปล่านะครับ ผมลองดูกันก่อนครับผม องค์นี้หมายเลข สิบหก ขอแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทครับผม แต่หนักมากเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นทองเหลืองหรือเปล่านะครับ ขอสามร้อยบาทนะ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเจ็ด สิบเจ็ดจะเป็นปิดตาหลังแบบ เนื้อหาแบบเก่าๆเลย นี่ดูดิ นี่ องค์นี้หมายเลขสิบเจ็ดนะครับ นี่ ดูดิ ดูเนื้อหานะครับผม นี่ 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 นี่ครับ นี่ แล้วเขาใส่ใส่ตลับแบบนี้มานะพี่นะ เนี่ย เขาใส่ตลับแบบนี้ไว้นะครับ ผมก็ให้ไปแบบนี้เลยนะ นี่ นี่ครับ องค์นี้หมายเลขสิบเจ็ดนะครับผม นี่ เป็นปิดตาหลังแบบนะ นี่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้ ขอสามร้อยบาทครับผม หมายเลขสิบเจ็ด ต่อไปเป็นหมายเลขสิบแปด สิบแปดจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด อ่า สกปีสี่เจ็ดนะครับผม เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดสกปีสี่เจ็ด หมายเลขสิบแปด นะครับ นี่ นี่ครับ เป็นปีสี่เจ็ดนะ นี่ พระหลวงปู่ทวดพระนามพิไทยย่อสกนะครับผมนี่ นะครับ เป็นปีสี่เจ็ดครับผม เหรียญสวยๆเลย อ่า หมายเลขสิบแปดนี่ผมขอสามละบาทครับผม ขอสามละบาท ต่อไปเป็นปู่ทวดหมายเลขสิบเก้า นี่ ตรงนี้จะเป็นเนื้อว่านไหม เนี่ย ได้มาเก่าๆแบบนี้เลย นี่ นี่ครับ นี่ หมายเลขสิบเก้านะครับผม องค์นี้ เนี่ย นี่ครับ ได้มาเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ ขอสามละบาทครับผม หมายเลขสิบเก้านะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบ อ่า เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบครับผม นี่ หมายเลขที่ยี่สิบ นี่ครับ เป็นเหรียญพ่ออีวัดสัตหีบครับผม เหรียญเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะครับผมนี่ นี่ครับ นี่ เหรียญเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลย นี่ ขอสามร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นพระพรหมหลวงปู่ดูครับผม นี่พระพรหมหลวงปู่ดูพร้อมเลี่ยมสวยๆมาเลย นี่ครับ หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับในองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผม นี่ ขอสามร้อยบาทครับผม ขอสามร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะแล้วก็อีกด้านจะเป็นหลวงพ่อกบอะครับผมเนี่ย เนี่ยเหรียญแปลกดีนะครับไม่เคยได้เจอนะครับเหรียญแบบเนี้ย เนี่ยดูดิเหรียญเนื้อหาเก่าๆนะครับผมเนี่ย เนี่ย นะครับ เป็นหลวงพ่อโอภาสี นี่ครับ เหรียญเนื้อหาเก่าๆไม่รู้ปีนะอันเนี้ย ผมเห็นเก่าดีครับผมเนี่ย แล้วเหรียญแปลกนะครับผม อีกด้านจะเป็นหลวงพ่อกบนะครับ เนี่ย ไม่เคยได้เจอนะเหรียญแบบเนี้ย นะครับ ดูดิเหรียญเนื้อหาเก่าๆนะครับผม เนี่ย นะครับเหรียญเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะครับผม นี่ นะครับขอสามร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับผม ต่อไปเป็นปิดตาพิมพ์ปั้นหมายเลขที่ยี่สิบสาม นี่ ปิดตาพิมพ์ปั้น นี่ครับ นี่ เป็นปิดตาพิมพ์ปั้นแบบนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับ นี่ นะครับ นี่ ขอสามร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมรายการที่ยี่สิบสี่ครับผมนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนี่ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมหมายเลขที่ยี่สิบสี่ นะครับ นี่ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ นี่ครับนี่ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับผมนี่ นี่ครับ ขอสามระบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับขอสามระบาทแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ